สวัสดีครับ ผมจาก Wimol Watch ดอท คอม นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแล้วก็มาแนะนำเกี่ยวกับรุ่น SRP655J1 นะครับผม ตัวนี้ที่เขาเรียกกันว่า BABY TUNA นะครับผม ตัวนี้เป็นของ Seiko รุ่น ห้าสิบ ปีนะครับ เราจะมาเริ่มตั้งแต่การแกะแกะกล่องกันเลยนะครับผม นี่นะครับ เอาตั้งแต่แกะกล่องกันเลย มันค่อนข้างแน่นนิดนึงกล่องมันให้ ตัวนี้เป็นคู่มือเครื่องนะครับผม ในที่นี้ก็เป็น ซี อาร์ สี่ อาร์ สามหก นะครับผม นี่ครับ มันก็จะเป็นคำอธิบายเครื่อง ตั้งยังไงอะไรคือยังไงมีหลายภาษานะครับ แต่ไม่มีภาษาไทย <laughs> แล้วก็จะมีผ้า Seiko เอาไว้เช็ดนาฬิกานะครับ ต้องมี ซื้อนาฬิกา Seiko ทุกเรือนต้องมีผ้านะครับผม ถ้าร้านไหนไม่มีผ้าขอได้เลยครับ เพราะว่าทุกร้านเวลาเขาซื้อนาฬิกาสั่งนาฬิกามา เขาจะมีผ้าให้ให้ทุกเรือนนะครับ ถ้าใครไม่ได้หรือยังไงให้ให้ให้ถามเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับการการันตี สมุด สมุดรับประกันนะครับผม ในที่นี้ก็จะเขียนว่า Worldwide Guarantee แต่จริงๆแล้วเราอยู่ในไทยนะครับ เราก็ต้องให้ในไทยนี่แหละครับ ซ่อม น้อยมากที่เราจะวิ่งไปซ่อมที่ต่างประเทศ <laughs> จริงไหมครับ ส่วนใหญ่แล้วศูนย์พวกนี้ก็จะอยู่ในห้าง แต่ถ้าไม่อยากส่งศูนย์มันก็จะมีร้านทั่วไปนะครับผมที่เขารับซ่อมอยู่ พวกนี้คือต้องเลือกร้านหน่อยนะครับผม เพราะว่าแต่ละร้านนี่ก็ซ่อมไม่เหมือนกันเนาะ เลือกร้านที่ดีหน่อย ข้างหลังก็จะเป็น เป็นใบรับประกันนะครับผม ซื้อนาฬิกา Seiko ทุกตัวต้องมีใบนี้นะครับผม อ่า หมาย หมาย หมายเลขตรงนี้ก็เป็นรหัสร้านค้า เวลาซื้อเขาเขียนว่า serial serial ของนาฬิกาคือหมายเลขฝรั่งนะครับ ตรงนี้ก็คือสี่ตัวหน้าก็เป็นหมายเลขเครื่อง อีกสี่ตัวข้างหลังก็เป็นหมายเลขรุ่นนะครับ แล้วเขาจะปั๊มชื่อร้านลงวันที่ว่าซื้อวันไหนอะไรยังไง โดยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะรับประกันไม่เกินหนึ่งปีนะครับผม โอเค หมด เรามาดูที่ตัวเรือนกันดีกว่า แกะออกมาเลย มันจะมีห่อพลาสไออะไรอะกระดาษเนาะ กล่องก็จะห่อกระดาษมานะครับ โอเค นี่นะครับ SEIKO Prospex อ่า คำว่า คำว่า สเปคเนี่ยครับ บางคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้หรือว่ายังไม่รู้นะครับผมคำว่า เอส พี อี เอ็กซ์ เนี่ยมันแปลว่า Seiko Professional Specification ซึ่งมันหมายถึงว่ารุ่น Prospex เนี่ยมันจะเป็นรุ่นเกี่ยวกับเฉพาะด้าน หมายถึงว่าออกกำลังกายเอ่ยดำน้ำเอ่ยขับเครื่องบินเอ่ยท่องอวกาศอะไรแบบนี้มันจะทำออกมาเฉพาะทางแบบนี้ ในที่นี้ก็จะเป็น BABY TUNA เนาะ SRP หกห้าห้า J หนึ่ง ในที่นี้ก็เป็นเกี่ยวกับพวก diver เกี่ยวกับสกูบ้าดำน้ำนะครับผม เรามาดูข้างในกันครับ นี่นะครับผม มีแผ่นอันนี้มาให้ เอาไว้ข้างบนนี้เลย ดูดูดูข้างนอกก่อนนะครับ กล่องก็สวยนะครับผม เหมาะเหมาะแก่การซื้อเก็บมากๆ ผมว่าน่าจะถูกใจใครหลายคนมากๆ พวกคอพวกขา Seiko ทั้งหลายเนาะ เป็น ห้าสิบ ปี ของ Seiko อืม โอเค กล่องก็เป็นสีดำนะครับ หนังดำ หุ้มหนังดำสวยครับ ถ้าอยู่ในตู้นี่คงจะสวยน่าดูเลย ตัวนี้เป็น หกห้าห้า นะครับผม อ่า หกห้าห้า ก็คือสีดำ ตัวนี้เป็นสีดำ โอเค ลองลองมาดูกันตรงนี้นิดหนึ่ง นี่ ถ้าเข้าไปข้างใน มันก็จะ อืม เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไออันนี้คร่าวๆก่อนนะครับผม เกี่ยวกับนาฬิการุ่นนี้นะครับผม อืม ตัวนี้เขาเรียกว่า BABY TUNA นะครับผม หมายถึงว่ามันจะมี อ่า ตัวเรือนตัวนี้ก็จะเป็นหน้าปัด ตัวเรือนและหน้าปัดก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ เพื่อ Black IP coating ตัวนี้ขนาด ห้าสิบจุดสอง นะครับผม ใหญ่กว่าพวกซูโม่นิดหน่อย อ่า ชั้นนอกจะเป็นเซรามิกรมดำ หมายถึงว่าตัวนี้นะครับ จะเป็นเซรามิกรมสีดำนะครับผม กระจก hard crystal อ่า ไม่ใช่ sapphire นะครับ ถ้า sapphire มันต้องเขียนด้านหลัง นี่นะครับ ด้านหลัง ด้านหลังมันก็จะมีเขียนว่าเป็น Special Edition นะครับ ตัวรุ่นนี้ไม่ใช่ Limited Edition นะครับผม อย่าเข้าใจผิด แล้วก็มันจะมีหมายเลขเครื่องบอกว่าเป็น สี่ สี่ อาร์ สามหก เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยครับ อ่า สี่ อาร์ สามหก สี่ ศูนย์ ดี ศูนย์ ตรงนี้นะครับ หมายเลขข้างหน้าสี่ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นหมายเลขเครื่อง ส่วนหมายเลขด้านหลังสี่ตัวเนี่ย มันจะเป็นหมายเลขรุ่น ถ้าเกิดเราสั่งอะไรบริษัทหรือว่าอะไรเนี่ย เขาจะถามหมายเลข หมายเลขทั้งหมดแปดตัว หมายถึงว่าอันแรกก็เป็นหมายเลขเครื่อง อันที่หลัง อันหลังก็จะเป็นหมายเลขรุ่นนะครับผม แล้วก็ไอตัวนี้นะครับผม ไม่ใช่รหัสผลิตจำนวนกี่เรือนนะครับ ตัวนี้เป็นหมายเลขฝาหลัง ห้าสามหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งหมายก็คือเขาจะได้รู้ว่านาฬิกาเรือนเนี้ยเรือนไหนหมายเลขฝาหลังไหน เวลาเราส่งซ่อมหรือว่าไปร้านซ่อมพวกนี้เขาก็จะดูหมายเลขฝาหลังตรงนี้เป็นหลักนะครับเขาเขาจะไม่จำหมายเลขเครื่อง โอเค ดูภายนอกก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นฝาเกลียวนะครับผม สังเกตจากมันจะมีจุดๆๆอย่างเงี้ยนะครับผม เป็นฝาเกลียว โอเค เป็น Special Edition เรามาดูกันตั้งเวลานะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วไอ้พวก diver พวกเนี้ยเวลาไอ้เม็ดมะยมนะครับ มันจะเป็นเม็ดเกลียว อย่างรุ่นนี้ก็จะเป็นเม็ดเกลียว วิธีการตั้งก็คือเราต้องคลายเม็ดออกมาก่อน คลายเม็ดออกมาก็คลาย เนี่ยครับ คลายออกมา พอคลายออกมาปุ๊บมันจะมันจะรู้สึกว่ามันมันจะดีดออกมานิดหนึ่ง เนี่ยนะครับ มันจะเด้งออกมาปึ๊กอ่า เด้งออกมาแป๊บ เด้งออกมาปึ๊บนะครับ วิธีการตั้งก็คือมันจะมีอยู่สองแก๊กนะครับผม แก๊กหนึ่งก็จะเป็นวันวันที่เนาะ นี่นะครับ หมุนด้านนี้ก็จะเป็นวัน อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นวันที่นะครับผม โดยส่วนใหญ่แล้ววิธีการตั้งเขาจะหมุนออกมาหมดเลยก็คือแก๊กที่สอง ก็จะหมุนเข็มก่อนนะครับผม วิธีการตั้งก็คือหมุนเข็มก่อนแล้วค่อยหมุนวัน หมุนไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ วันวันวันที่เริ่มเปลี่ยน สมมุติว่าตอนนี้เก้าโมง แล้วก็ไปที่เก้านาฬิกา ปึ๊บ อ่า เก้านาฬิกาปุ๊บ แล้วก็ดันลงไปหนึ่งแก๊ก แล้วก็หมุน วันนี้เป็น เป็นวันศุกร์ อ่า วันศุกร์ เอาเลยไปละ วันศุกร์ที่สาม มันจะไม่มีหมุนย้อนนะครับผม พวกนี้มันจะเป็นหมุนไปข้างหน้าอย่างเดียว อ่า วันศุกร์ที่สามกดเข้าไปปุ๊บ วิธีการปิดก็คืออย่าไปกดลงไปอย่างเดียวนะครับ กดลงไปแล้วก็เอามือดันนิดหน่อย แล้วก็หมุน หมุนเกลียวเข้าไปด้วย อย่างนี้ คือมันจะแน่นมาก พวกนี้มันต้องทำมาเพื่อดำน้ำไงครับ มันต้องทำมาให้มันแน่น เนี่ยครับ จุดสังเกตหลักก็คือนาฬิกาพวกดำน้ำเอ่ย หรือว่าใช้ในการอะไรที่มันสมบุกสมบันหน่อย มันจะเป็นเม็ดเกลียว ส่วนใหญ่จะเป็นเม็ดเกลียว แล้วก็ฝาหลังก็จะเป็นฝาหลังแบบเกลียวนะครับผม อ่า ประมาณนี้ โดยส่วนใหญ่แล้วพวก automatic โดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับ ถ้าในคู่มือมันจะบอกว่า ขึ้นลานเต็มเนี่ย อ่า คือตัวนี้มันขึ้นลานมือได้นะครับ ขึ้นลานเต็มแล้วก็ใช้เนี่ย จะอยู่ได้ประมาณ ที่ สี่สิบเอ็ด ชั่วโมง อย่าเข้าใจผิดนะครับ ว่าจะถึง สาม วันเป็นออโต้จะเดินได้ สาม วัน มันไม่ใช่ บางทีอะแค่วันเดียว สอง วันมันก็มันก็หยุดเดินแล้ว มันก็มี มันก็แล้วแต่เครื่อง แล้วแต่รุ่น โดยส่วนใหญ่แล้วเวลา เวลาเขาเช็คพวก automatic พวกเนี้ยครับ เขาจะถือว่าเอา สอง วันเป็นหลัก เราเอาวางไว้เนี่ย คืนนึงไม่เป็นไร อีกคืนนึงอะ ถ้าเกิดมันหยุดเดินนะครับ ก็ถือว่าเป็นปกติ แต่ถ้าเอาวางไว้ใส่ทั้งวันแล้ววางไว้คืนนึง พรุ่งนี้เช้าเรา เอามาใส่ปุ๊บ นาฬิกาไม่เดินเนี่ย แสดงว่าอย่างเงี้ยมีปัญหาละ นาฬิกามันผิดปกติละ รุ่นพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับผม โอเค ตัวนี้เป็นรุ่นสีดำนะครับผม อืม สวยครับ ผมว่าสวย ข้างนอกก็เป็นทำเป็น เป็นออกแบบมาเป็น อย่างกับที่เขาเหมือนรุ่น Baby Tuna ทั่วไปนะครับ มีขอบ แล้วก็สายทำเป็นทำมาจากสายยางนะครับผม สายพวกนี้ไม่แพงนะครับ สามารถซื้อเปลี่ยนได้นะ ผมชอบตรงนี้เป็นพิเศษเลยครับ ตรงนี้เป็นหู หูสายก็คือ ตรงนี้ทำเป็นสแตนเลสสวยมันเงาเลยครับผม ตรงนี้คือหมดปัญหากับไอ้พวกที่ไม่เป็นยางอะครับ ถ้าเป็นยางพวกนี้ใส่ไปใส่ไปปีสองปีมันจะมีอายุ เราเป็นคนเหงื่อเยอะหรือว่าเราเอาลุยๆหน่อยแป๊บเดียวมันก็จะขาด แต่ตรงนี้หมดปัญหาครับ เป็นสแตนเลส ไม่มีขาด เพราะว่าเราจะมีปัญหากันใช่ไหมครับว่าเวลามันขาดปุ๊บเนี่ย มันไม่มีมันไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนเท่าไหร่ มันต้องซื้อเส้นใหม่ ซึ่งก็เป็นที่น่ารำคาญเหมือนกันนะ อันนี้ก็หมดปัญหาไปเลย โดยรวมแล้วก็ทำออกมาได้ดีครับ อ่า วิช วิมล WATCH ในเว็บผมขายอยู่ที่ เดี๋ยวผมให้ดูราคาป้ายก่อนนะครับ ราคาป้าย สองหมื่น สองหมื่นหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ ก็ตีไป สองหมื่นสองพัน ของผมจะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็จะเหลือ ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นิดๆ ยังไงลองไปดู ดูรายละเอียดได้จากในลิงก์ ในลิงก์ด้านล่างอยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผม แต่ผมจะให้ดูเปรียบเทียบนะครับผม กับอีกรุ่นหนึ่ง เป็น หกห้าสาม เหมือนกัน นี่นะครับ เป็น แต่รุ่นนี้เป็นสีน้ำเงิน แต่เหมือนกันทุกอย่าง นะครับผม เห็นไหมครับ โดยส่วนตัวแล้วผมชอบสีน้ำเงินมากกว่า เพราะว่าสีน้ำเงินจะขายดีกว่าสีดำ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะอย่างนั้น รุ่นพวกนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ ถึงว่าจะเป็น Special Edition แต่มันก็จะ มันยังไงอะ มันไม่ใช่ Limited ก็จริง แต่มัน มันก็ ทำออกมาเป็นรุ่นเฉพาะวาระครับ วาระพิเศษ ห้าสิบ ปีอะไรเงี้ยครับ หมดแล้วก็หมดเลย ไม่ ไม่ ไม่ผลิตเพิ่ม แต่มันอาจจะผลิตเยอะกว่าพวก Limited นิดหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูความเข้มของ Luminite นะครับ Luminous ก็คือที่ที่เขาเรียกว่าพรายน้ำนะครับ ความเข้มตอนตอนเราปิดไฟ ลองมาดูว่าความสว่างเข็มเข็มวินาทีพวกนี้ถ้าเกิดอยู่ที่มืดเนี่ย เราจะเห็นชัดหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองเอาวางไว้อย่างนี้นะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า เห็นชัดๆอ่าอืม ถือว่าชัดมากๆเลยนะครับผม ไม่เชื่อลองดูเข็มวินาทีนะครับผม เห็นไหมครับ เห็นมันวิ่งเลย เห็นไหมครับ วิ่งเลย โดยรวมแล้วก็โอเคครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมไปเปิดไฟแป๊บโอเคครับ วันนี้ก็ผมก็จะมาขอพูดเท่าเท่านี้นะครับผม ถ้ายังไงก็แนะนำอีกทีนึงแล้วกันนะครับผม ผมไม่ได้มีเยอะนะครับผม ถ้ายังไงอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ดูจากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผม เอาไว้เป็นการตัดสินใจนะครับ ถ้าเกิดใครไม่สะดวกซื้อยังไงก็ ลองดูนะครับ ถ้าเกิดเครื่องหิ้วพวกนี้ก็จะราคาอาจจะ drop ลงมาประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ น่าจะหาซื้อกันได้ ก็แล้วแต่นะครับ ลองเลือกซื้อกันดู โอเคครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ